ก็ตอนนี้ถ้าให้ผมต้องซื้อทองเพิ่มผมไม่เอาแค่คิดก็สยองแล้ว
แต่คือทั้งที่จริงๆเนี่ยพี่ปิงเป็นสายที่ซื้อทองมาตลอดนะคะแล้วก็คือเท่าที่คุยกันพี่ปิงก็ไม่ค่อยมีไอเดียอยากจะขายทองเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคือจริงๆตั้งใจจะระยะยาวแต่
ไม่เอา เออ เออแต่ตอนนี้ต้องคิดแล้วอ่ะกลัว
ถึง
เฮ้ยทำไมทำ ช่วงนี้มันขยันจังวะ เออแล้วก็จะมีการประชุมไตรภาคีด้วยอ่ะ แล้วทองด้วยความที่ขึ้นมาเยอะครับถ้าเกิดคุณเป็นเจ้ามือระดับโลกที่ดันทองขึ้นมาคุณจะไม่เช็คบิลเลยเหรอคุณกีตาร์
แสดงว่าคือถ้าลงก็อาจจะลงได้แรงเลยเหรอคะในมุมพี่ปิง
กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยกุ้มใจอยู่เครียดอยู่เนี่ยแล้วคุณลองนึกภาพถ้ารัสเซียยูเครนเขาเกิดยุติเอ้าแล้วรัสเซียได้เงินคืนสมมุติได้เงินคืนด้วย
อืม
ถูกป่ะมันต้องเป็นเงื่อนไขอยู่แล้วให้ยุติสงครามสหรัฐก็ต้องบอกงั้นคืนเงินด้วยอะดูยอมหยุดไงก็คืนเงิน
ค่ะ
โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้น แค่คิดก็สยองแล้ว
ขอมุมมองกับทองคำค่ะพี่ปิงคะคือถ้า FED ลดดอกเบี้ยน้อยเนี่ยฝั่งหุ้นเขายังมี earning ให้เป็นตัว drive นะคะแต่ทองคำเนี่ยดูจะคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
พี่ปิงมองทิศทางทองคำยังไงคะช่วงที่เหลือของปีนี้
กังวลผมมีความกังวลกับทองคำมากขึ้น ยังบอกไม่ถูก ไม่อยากให้ลงนะแต่กลัวมันลงมากเลยอ่ะผมรู้สึกไม่ขึ้นสักทีป่ะ มันออกข้างนานไงออกข้างยิ่งนานเรายิ่งกลัว คือถ้าเบรกได้ก็ดีไปกลัวมันไม่เบรกดิแล้วเดี๋ยวจะมีประชุมไตรภาคีด้วย สหรัฐยูเครัสเซียเกิดคุยกันรู้เรื่องนะฮะโอ้โหไม่อยากนึกภาพ ก็ตอนนี้ถ้าให้ผมต้องซื้อทองเพิ่มผมไม่เอา ผมมีแต่ความคิดว่าขายดีไม่ขายดีเนี่ยอันนี้คือตัวผมนะ
ค่ะ
ก็คุยกับผมผมก็มีทองอยู่อ่ะผมก็ต้องนั่งคิดอยู่ทั้งวันเนี่ย ขายไม่ขายขายไม่ขายขายไม่ขายอยู่เนี่ย ก็กุ้มใจนะครับ รู้อย่างเดียวไม่ซื้อตอนนี้
แต่คือทั้งที่จริงๆเนี่ยพี่ปิงเป็นสายที่ซื้อทองมาตลอดนะคะแล้วก็คือเท่าที่คุยกันพี่ปิงก็ไม่ค่อยมีไอเดียอยากจะขายทองเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคือจริงๆตั้งใจจะระยะยาวแต่
ไม่เอา เออ เออแต่ตอนนี้ต้องคิดแล้วอ่ะกลัว
ถึงขั้น มีความคิดจะขายทองแสดงว่าเห็นสัญญาณไม่ดีมากๆเลย
ใช่ ใช่ก็ไม่ก็กลัวไงครับกลัวเรื่องของเฮ้ยทำไมทำ ช่วงนี้มันขยันจังวะ เออแล้วก็จะมีการประชุมไตรภาคีด้วยอ่ะ แล้วทองด้วยความที่ขึ้นมาเยอะครับถ้าเกิดคุณเป็นเจ้ามือระดับโลกที่ดันทองขึ้นมาคุณจะไม่เช็คบิลเลยเหรอคุณกีตาร์ ก็ดูแล้วน่ากังวล
แต่งั้นพี่ปิงก็แสดงว่า
โอเคถ้าดูกราฟมันก็น่าขึ้นต่อแต่มันกลัวพลิกโผ
ค่ะ แต่แสดงว่าคือถ้าลงก็อาจจะลงได้แรงเลยเหรอคะในมุมพี่ปิง
กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยกุ้มใจอยู่ นะมันก็กลับมาที่ กุ้มใจไงไม่รู้ขายไม่ขายเนี่ยเครียดอยู่เนี่ย
และคำแนะนำล่ะคะพี่ปิงค่ะคือถ้า
ไม่ซื้อ
จากมุมของ
ผมได้แต่แนะนำทุกท่านว่าไม่ซื้อก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นผมผมไม่ซื้อตอนนี้นี่คือคำแนะนำ
ค่ะ โอเคสุดท้ายนะคะขออนุญาตหนึ่งคำถามของแฟนคลับนะคะถามพี่ปิงบอกว่าถ้า เงินทุนเริ่มออกจากตลาดหุ้นไทยนะคะหุ้นจะลงไปได้อีกประมาณเท่าไหร่หุ้นจะลงหนักไหมคะพี่ปิง
ก็ จริงแล้วมีตอบคำถามไว้แล้วนะครับว่า เราอ่ะรอบนี้ได้ตัวช่วยเรื่องของ earning ขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์มากเลยผมก็ยังงงๆอยู่ ไม่ earning ดีจังได้มา 330,000 ในไตรมาส 2นะฮะครึ่งแรกของปีเราเกินเลยกลายเป็น 620,000 ครึ่งหลังเราขอแค่ 380,000 เราก็จะไม่ได้ถึง1ล้านล้าน EPS เราเป็น82บาทต่อหุ้นซึ่งมันดีกว่าที่ผมเคยประเมินไว้เยอะเลยเดิมทีผมวางไว้แค่75บาทต่อหุ้นนะครับออกมาคราวนี้82บาทต่อหุ้นถือว่าโอเค ที่ผ่านมาขนาดมอง earning 72 75บาทต่อหุ้นเนี่ย คำนวณเรื่องของ valuation ต่างๆอ่ะก็เคยบอกทุกท่านไปแล้วว่าแนวรับของ SET มันก็ 1,080 ไงไม่ต่ำกว่านี้หรอกต่ำกว่านี้เรียกว่าถูกซึ่งก็พูดไปหลายครั้งใช่ไหม ไอ้วันที่เราคุยกันอ่ะคุณกีตาร์ก่อนที่หุ้นจะขึ้นเนี่ยที่ผมบอกว่าเฮ้ยหุ้นไทยมันน่าเล่นแล้วนะ
ค่ะ
ดูหน้าผมนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าหุ้นไทยน่าเล่นละน่าเอาละเพราะอะไรเพราะมันถูกไง แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่นั้นวันนี้ มันยกระดับ earning ตัวเองขึ้นมาด้วย earning ก็ดีขึ้นและดอกเบี้ยนโยบายลงง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย ไม่ได้เหมือนตอนนั้นที่แบบโอ้โหไม่รู้ดอกเบี้ยนโยบายจะลงเมื่อไหร่ ฉะนั้นฐานแนวรับมันก็ถูกยกขึ้นมานะครับกลายเป็น 1,200 1,200 เนี่ยเรียกว่าถูกเลย นะฮะต่ำกว่า 1,200 ยิ่งถูก นะครับเพราะมันมีแรงเสริมทั้งเรื่อง earning ที่ดีขึ้นและก็ดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลง ผมเลยไม่คิดว่าหุ้นไทยต่อให้มันลงไม่เยอะหรอกแต่ถ้าฟันโฟไหลออกจริงๆและรัฐบาลยังทำตัวไม่ดีเหมือนเดิมห่วยเหมือนเดิมกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะสนใจแต่เรื่องไม่ควรสนใจเนี่ยแม้ว่าคุณอิงจะรอดนะแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ้าวได้ใจได้ใจ นะ ได้ใจกลับมานะดีด้าแบบเดิมแล้วอ่ะแล้วก็ลืมไอ้ความเครียดที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างเงี้ยฮะแล้วกลับไปแบบเดิมก็ หุ้นมันก็อาจจะซึมลงเรื่อยๆก็ได้แบบช่วง1ปีที่ผ่านมาก็ต้องระวังนะแต่อันเนี้ยผมเชื่อว่า รัฐบาลน่าจะไม่เป็นเหมือนเดิม และ valuation เรามันก็ได้เห็นถึงระดับที่ไม่น่าต่ำกว่า 1,200 ก็ถ้าจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาก็จริงหรือ fund flow ไหลออกก็จริงเนี่ยก็อาจจะเอาอยู่ได้ที่บริเวณ 1,200 นะครับ
ค่ะคำถามท้ายสุดจริงๆนะคะเมื่อสักครู่ที่ mention ถึงทองคำนะคะถ้าเป็นพี่ปิงนะคะอะไรคือ red flag แล้วว่าถ้าเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยต้องขายหรือว่ารอให้มันลงหนักๆก่อนค่อยมั่นใจว่าจะขาย
โอ้ก็ รัสเซียยูเครนจบ สยองจริงๆน่ากลัว น่ากลัวถ้ารัสเซียยูเครนจบ ถามว่าทำไมก็ตั้งแต่มีเรื่องรัสเซียยูเครนบรรดาธนาคารกลางต่างๆก็เลยหันมาซื้อทองคำกันเยอะไง ถ้าเรื่องรัสเซียยูเครนจบเขาก็หยุดซื้อแค่หยุดซื้อก็เป็นเหตุให้ขายได้แล้ว
แต่แม้ว่าที่ผ่านมาในช่วงที่
ครับ
มีสงครามช่วงหลังๆนะคะปีที่2ปีที่3เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นการชูดแรงๆจากการ ขึ้นของทองคำในช่วงที่มีสงครามแล้วนะคะพี่ปิง
ไม่ชูดหรอ2 ปีนี้ขึ้นอย่างโหดคุณกีตาร์ ขึ้นเรื่อยๆเลยพักตัว 2-3 เดือนปุ๊บขึ้นแล้วก็ขึ้นยาวๆเลย
ในภาพใหญ่ค่ะ
โหด โหดโหดนะซึ่งเขาก็ขึ้นมาอาจจะไม่ใช่เรื่องสงครามเพียงอย่างเดียวสงครามเป็นเหตุให้ รัสเซีย ถูกยึดเงินยึดดอลลาร์ไปทั้งหมด พอรัสเซียถูกยึดปุ๊บธนาคารกลางต่างๆก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแม่งแบบนี้ไม่ได้ดิ การฝากเงินดอลลาร์ไว้อยู่ที่เบลเยียมอย่างเงี้ยไม่โอเคดิ ทุกคนก็เปลี่ยนมาเป็นเพิ่มสัดส่วน ใน reserve ของตัวเองให้เป็นทองคำมากขึ้น มันก็เลยไล่ซื้อกันอย่างเงี้ย แล้วคุณลองนึกภาพถ้ารัสเซียยูเครนเขาเกิดยุติเอ้าแล้วรัสเซียได้เงินคืนสมมุติได้เงินคืนด้วย ถูกป่ะมันต้องเป็นเงื่อนไขอยู่แล้วให้ยุติสงครามสหรัฐก็ต้องบอกงั้นก็คืนเงินด้วยอะดูยอมหยุดเงี้ยก็คืนเงิน
ค่ะ
โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้น แค่คิดก็สยองแล้ว
แต่คือความขัดแย้งจุดอื่นที่อาจจะยังมีอยู่นะคะตะวันออกกลางก็ดูยังไม่จบดีความ
ครับ
ขัดแย้งคุกรุ่นระหว่างจีนสหรัฐนะคะอาจจะเป็นเรื่องสงครามการค้ายังไม่ได้มีประเด็นเรื่องของความมั่นคงแต่อนาคตก็ดูมีความเสี่ยงไหนจะจีนไต้หวันก็คือบางกลุ่มก็จะมองว่า geopolitics มันไม่สงบลงหรอกนะคะยังไงก็ตามมีทองมันก็อาจจะ เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะหรือว่าสู้กับความเสี่ยงเรื่องของความขัดแย้งในรอบนี้ได้พี่ปิงมองยังไงอะคะ
ก็เข้าใจครับแต่ว่ามันขึ้นมา 40-50% ใน2 ปีที่ผ่านมา ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ มันลงสัก 10-20% ผมก็ร้องแล้ว กำไรหายเข้าใจยัง
ค่ะ
คือมันไม่จำเป็นต้องลงคว่ำไปที่เดิมก่อนมันขึ้นหรอกคุณกีตาร์แต่ว่า มันก็ ทำเราใจหายได้อ่ะ
โอเคค่ะ
เนาะถ้ามันลง 20% ก็เครียดแล้วถูกว่าทำไมเราไม่ขายตั้งแต่วันนี้ล่ะ